ข่าวด่วนครับทุกคนส่องมาลัยบ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดเมื่อคืนนี้นะครับหลังจากที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องได้โชว์เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเป็นครั้งแรกนะครับเหล่าบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านโฮมฮักนะครับก็ได้ทำมาลัยให้กับน้องเฉียดแสนกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นมาลัยพวงโตเลยนะครับและเมื่อวานนี้นะครับน้องเนี่ยก็ได้มีการแบบว่าโอ้โหร้องแล้วก็โชว์พลังเสียงเต็มที่เลย ล่าสุดครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้โพสต์ข้อความครับใน Facebook ส่วนตัวของตัวเองนะครับอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงโดยมีข้อความว่า ลามาส่งงานจ้าขอบพระคุณมาลัยน้ำใจจากพ่อพ่อแม่แม่ FC บ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับขอบคุณที่คอย support ลามาโดยตลอดรวมทั้งแอดมินบ้านโฮมฮักนะจ้าและขอบคุณมงกุฎจากเฮียหน่อยมาลัยจากพ่อบีและพ่อฮัก ขอบคุณที่ฮักแพงอีหลานะครับ วันนี้อีหลาอาจจะเสียงขึ้นจมูกนิดหน่อยก็แต่ก็ขอขอบพระคุณ พ่อพ่อแม่แม่ที่ช่วยดันเพลงหลาให้ติดหนึ่งในมาแรงแล้วก็น้องเนี่ยนะครับบอกว่าทำงานทุกวันนี้หากไม่มีพ่อพ่อแม่แม่นะครับก็คงจะไม่มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันนี้ขอบพระคุณพ่อโจแม่นุชย่าสุภาพลุงอำนาจนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆในวงที่มอบโอกาสดีๆให้กับหลามาโดยตลอดเอ็นดูฮักแพงหลาแล้วก็มาอยู่ด้วยกันตลอดอย่าลืมดันเพลงหลาต่อเด้อจ้านี่นะครับวันนี้อุ้มอิมก็เอารูปนะครับของมาลัยจากบ้านโฮมฮักเนาะมาฝากทุกคนซึ่งน้องก็ได้มีการโพสต์ลง Facebook ส่วนตัวครับทุกคนเนาะเมื่อไม่นานที่ผ่านมาครับแล้วก็ต้องบอกว่ามีมาลัยจากเสียบี้ด้วยนะครับแล้วก็มีมงกุฎจากเฮียหน่อยต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้โอ้โห เหล่าบรรดาบ้านโฮมฮักก็คือส่งมอบมาลัยให้กับน้องคือพวงใหญ่มากๆนะครับถือได้ว่า เป็นของขวัญนะครับทุกคนเนาะจาก เหล่าบรรดาพ่อวูดนะเห็นพ่อวูดมีการรวบรวมนะครับแล้วก็มีการแบบว่าทำมาลัยให้กับน้องเป็นของขวัญ ติดหนึ่งในมาแรงนั่นเองครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้อุ๋งอิ๋งก็เซอร์ไพรส์พอสมควร เมื่อคืนนี้ใครอยู่ในกลุ่มปิดบ้างครับใครได้ดูในไลฟ์สดกลุ่มปิดบ้างเห็นมีคนออกมาชมน้องอุ๋งอิ๋งเยอะเลยว่าน้องเนี่ยเมื่อคืนนี้เสียงแบบมาเต็มมากๆแล้วก็เสียงเนี่ย มาเต็มกว่าเพลงที่แบบว่าปล่อยออกมาอีกนะครับนะหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้น้องก็มาในชุดสีเหลืองทองนะครับสวยงามมากๆเลยแล้วก็อุ๋งอิ๋งก็คือ ยิ้มตลอดโชว์เลยนะครับเมื่อคืนนี้นะครับต้องบอกได้ว่าเนาะโหจะไม่ดีใจได้ยังไงเพลงตัวเองติดหนึ่งในมาแรงขนาดนั้นแล้วก็ต้องบอกได้ว่านะครับเมื่อคืนนี้เนี่ยสคริปต์เป็นยังไงไม่รู้เนี่ยอุ้มอิ่มจะรอ พี่ๆทุกคนที่เข้าไปดูในไลฟ์สดกลุ่มปิดเนี่ยมาคอมเมนต์ให้อุ้มอิ้มฟังอยู่นะครับ แต่ก็มีหลายคอมเมนต์เนาะที่มาคอมเมนต์บอกว่าเมื่อคืนนี้พลังเสียงของน้องมาเต็มมากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องก็บอกว่าเมื่อคืนนี้เสียงน้องเนี่ยขึ้นจมูกนิดหน่อยก็ต้องกราบขอโทษพ่อๆแม่ๆ FC ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็น้องเนี่ยขอบคุณทุกคนเนาะที่ฮักแพงแล้วก็ช่วยดันเพลงของน้องนะครับให้ติดหนึ่งในมาแรงแล้วก็ฝากดันๆต่อมาครับทุกคน ถ้าพูดในเรื่องของเพลงเนาะทุกคนสำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยต้องบอกได้ว่าบอสโจไม่ได้เก็บลิขสิทธิ์แต่อย่างใดนะครับ แต่สิ่งที่หลายคนเป็นห่วงนั่นก็คือ การโดนเคลมหลังบ้านอะไรต่างๆเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือบอสโจก็ได้ออกมาบอกให้ทุกคนทราบแล้วว่าตอนนี้มีทีมหลังบ้านต่างๆครับมาดูแลเนาะใครที่อยากจะ cover เพลงนี้ ใครที่อยากจะ ปล่อยออกมาในช่องของตัวเองเนี่ยก็สามารถแชทไปหาบอสโจได้เลยบอสโจบอกว่าจะแก้ ให้เป็นแบบว่าเปิดรับรายได้เนาะได้แบบกันแบบว่าเต็มๆกันเลยทีเดียว ถ้าใครอยาก cover เพลงนี้ก็ส่ง inbox ไปทางด้านของบอสโจหัวหน้าวงได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกได้ว่าเพลงนี้กระแสของ TikTok กำลังมาแรงมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าหลายคนเอาแผ่นเสียงนี้ไปใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าบรรดาเน็ตไอดอลไม่ว่าจะเป็นเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ก็ใช้เพลงนี้นะครับ ใช้แผ่นเสียงนี้เนาะเรียกได้ว่าตอนนี้แฮชแท็กเนี่ยก็ทะยานขึ้นสู่ 40 ล้านแล้วใน TikTok นะครับ แรงมากๆนะครับนะก็ดีใจกับน้องด้วย แล้วก็น้องก็ขอบคุณพี่ๆในวงด้วยนะเมื่อวานนี้นะครับที่มอบโอกาสดีๆให้กับน้องมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็เอ็นดูน้อง แล้วก็แบบ ตั้งแต่น้องมาอยู่ตลอดนั่นเองนะทุกคนเนาะอ่ะเมื่อคืนนี้ก็คืออุ้มอิมก็เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนนะครับเป็นภาพที่น้องเนี่ย ถ่ายมาลัยนะครับมาให้ทุกคนได้รับชมต้องบอกว่าเวลาอุ๋งอิงได้รับมาลัยหรือว่าได้รับของจากใครเนาะไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆนะครับน้องก็จะถ่ายรูปแล้วก็ขอบคุณทุกคนอยู่เสมอเนาะในช่วงที่แบบว่าเสร็จงานแล้วหรือว่าโชว์เสร็จเนี่ยนะครับน้องก็รีบลงเลยนะครับทุกคนเนาะน่ารักมากๆ แล้วก็ต้องบอกได้ว่าวันนี้เนี่ยคาดว่านะครับเพลงน้องเนี่ย1วัน2ล้านวิวแน่นอนตอนนี้ก็คือทะยานสู่1,800,000แล้วนะครับ FC แฟนคลับก็ใจจดใจจ่อบอกว่าพรุ่งนี้9โมงเช้าก็จะครบ1วันนะครับนะวันนี้ก็ไปดันๆไปเชียร์เนาะให้ยอดวิวเนี่ยขึ้นมาแบบว่า2ล้านวิวกันเลยทีเดียวตามที่น้องขอเอาไว้ใช่ไหมครับเนาะในกลุ่มบรรดาบ้านฮักนะครับบ้านฮักอุ๋งอิงเนาะผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์นะครับก็โพสต์ทุกๆชั่วโมงเลยนะครับให้ เหล่าบรรดากลุ่มบ้านฮักเนี่ย ไปช่วยเหลือกันไปช่วยเหมือนกับว่าไปช่วยดูคลิปวิดีโอของน้องให้ถึง2ล้านวิวนะครับตามเจตนารมณ์เนาะตามที่น้องแบบว่าอ้อนพ่อพ่อแม่แม่ FC นั่นเองก็ถือว่าผู้ใหญ่คือแบบโอ้โหสุดๆมากโพสต์ทุกๆชั่วโมงเลยไม่รู้ว่ามีเวลาไหนทานข้าวหรือเปล่าสำหรับผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์นะครับน่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็อุ้มอิมได้เห็นความเคลื่อนไหวตลอดนะครับอยู่ในกลุ่มเนาะไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มบ้านโฮมฮาของพ่อฮักพ่อวูดนะครับแล้วก็ของผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ก็คือแบบโอ้โหอัปเดตตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็ไม่ว่าอุ้มอิมจะลงข่าวอะไรพวกพ่อพ่อแม่แม่ก็พากันแชร์ลงกลุ่มน่ารักมากๆขอบพระคุณมากๆนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้เนาะทุกคนต้องบอกว่า เพลงของน้องเนี่ยยังติดหนึ่งในมาแรงอยู่นะครับไม่ว่าวันนี้จะมีกระแส อะไรมาต่างๆเนาะทุกคนไม่ว่าจะเป็นทางกระแสนางงามนะครับตอนนี้ก็ยังคงหนึ่งในมาแรงอยู่เพราะฉะนั้นแล้วก็คิดว่านะครับเพลงนี้ก็น่าจะติดเทรนของ เพลงหนึ่งใน YouTube เนี่ยน่าจะติด ค่อนข้างที่จะนานอยู่พอสมควรนะเพราะว่าขนาดเมื่อวานนี้โอ้โหไม่กี่ชั่วโมงก็คือขึ้นมาแล้วอะนะครับนะ ก็บอสโจนะครับดีใจหนักมากเนาะโพสต์ตั้งแต่เช้าเลยนะครับว่าวันนี้เพลงของลูกสาวเนี่ยไปถึงกี่วิวแล้วนะครับซึ่งภูมิใจมากๆบอสโจนะครับทุกคนเมื่อวานนี้คือน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวเนาะเราก็เพิ่งเคยเห็นแบบว่าแกแบบร้องไห้ด้วยความดีใจนะครับทุกคน คือเนาะแล้วก็ดีใจกับบอสโจด้วยซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
แชมป์อกใจเลิศในลาดย
นะครับผู้ที่ เป็นคนที่สนับสนุนน้องต่างๆนะครับถ้าไม่มีบอสโจก็ไม่มีน้องในวันนี้อีก เช่นเคยนะครับทุกคนเนาะกับผู้ที่ผลักดันแล้วบอสโจเนี่ยโอ้โหทำตาม FC สุดๆ FC บอกว่ากรลำต้องมานะครับบอสโจก็จัดให้เลยนะครับนะ คือแบบ FC ก็สุดๆเหมือนกันก็คือรักแล้วก็ เอ็นดูบอสโจเช่นเดียวกันนะครับนะแล้วก็วันที่ 24 นี้เนาะก็ใกล้จะปล่อยเพลงแล้วสำหรับเพลงใหม่ของบอสโจกับพี่เพชรสหรัฐนะครับก็เดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับอุ้มอิ้มก็เอาเรื่องราวของบ้านโฮมฮักเนาะมาฝากทุกคนก็คือโอ้โหมาลัยพวงโตมากๆเมื่อคืนนี้ นะครับแล้วก็คือยินดีกับน้องด้วยที่ไม่ว่าน้องจะ ประสบความสำเร็จในทางด้านไหนนะครับ FC แฟนคลับก็อยู่ข้างๆนะครับก็นี่แหละคือกำลังใจที่ดีที่สุดเนาะจากพ่อๆแม่ๆ FC นะครับกับการฉลองให้น้องก็คือการติดหนึ่งในมาแรงนะครับนะแล้วก็ด้วยวันที่ 16 ที่ผ่านมาด้วยนะครับที่โอ้โห 14 ก็คือมาแบบเต็มๆเลยนะครับทำเอาได้ใจ FC แฟนคลับสุดๆแล้วก็มาได้ใจแฟนคลับโดยการ ขึ้นเทรนด์หนึ่งในมาแรงอีกสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับนะโอเคนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิมข่าวกระแสอีกเช่นเคยแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปเอิ้นฮักนางเอกน้อยต่อนะครับ